จิ๊บ ปกฉัตรโพสต์ภาพสวีทสามีริมทะเล พร้อมประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้า
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
จิ๊บ ปกฉัตรโพสต์ภาพสวีทสามีริมทะเล พร้อมประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้า ไม่ต้องปล่อยให้สงสัยกันนานแล้วสำหรับนักแสดงสาว จิ๊บ ปกฉัตร เทียมชัย ที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก เป็นโซ่คล้องใจให้กับตั๊กสามีหนุ่มนอกวงการเป็นที่เรียบร้อย โดยจิ๊บ ปกฉัตรได้เผยโมเมนต์น่ารักอวดท้องน้อยๆ อยู่ริมทะเลคู่กับสามี พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า "Just because it's taking time do mean it's not happening gtbestmoment" งานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับต่างเข้ามากระหน่ำไลก์และคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันสนั่นอินสตาแกรมเลยทีเดียว ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ